สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับหมอดินอาสาประจำตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับอยู่กับพี่ถาวรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ขอสูตรเพิ่มอีกสักหนึ่งสูตรกันแล้วกันครับชื่อสูตรว่าอะไรครับวันนี้
น้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พอดสองจากนมเสียนมบูดหรือน้ำซาวข้าวครับสำหรับส่วนผสมที่ใช้ในการทำน้ำหมักชีวภาพจากซุปเปอร์พอดสองเนี่ยจากนมเสียหรือน้ำซาวข้าวนะครับก็มีนมเสียหรือน้ำซาวข้าวประมาณสี่สิบลิตรกากน้ำตาลสิบกิโลกรัม
อืม
แล้วก็น้ำสะอาดอีกสิบลิตรสารเร่งซุปเปอร์พอดสอง หนึ่งซอง ครับสำหรับขั้นตอนการทำแล้วก็นำสารเร่งซุปเปอร์พอดสองเนี่ยละลายในน้ำสิบลิตรทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนำกากน้ำตาลเทลงไปในน้ำ ที่เราผสมสารซุปเปอร์พอดสองเรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันไว้ประมาณห้านาทีนำนมเสียหรือน้ำซาวข้าวเทลงไปในถังน้ำหมักแล้วคนให้เข้ากัน ปิดฝาถังหมักเก็บไว้ในที่ร่มในระหว่างการหมักคนหนึ่งครั้งต่อวัน ใช้เวลาหมักประมาณเจ็ดวันจึงนำไปใช้ได้
เอาละครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับในปริมาณที่เราสามารถทำเติมได้เรื่อยๆ
ครับ
นะฮะจนเต็มถังใหญ่นี่แหละครับ
เติมเต็ม
นะฮะคนให้เข้ากัน
แล้วแต่ภาชนะที่เราจะทำอ่ะทำมากทำน้อยก็ถังใหญ่ก็ใส่เยอะนะ
อืม ครับผม
ครับ
หลังจากนั้นอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วถือว่าเสร็จกระบวนการ
ครับ
แล้วก็ปิดฝา นะครับปึ๊บ ทิ้งไว้กี่วันครับสูตรนี้
นี่ทิ้งไว้เจ็ดวันครับ
อืมเจ็ดวัน
และ นี่คือเป็นการขยายหัวเชื้อแล้วค่อยไปขยายเชื้อต่ออีกที
อย่างการที่เรานำไปใช้ประโยชน์เรานำไปใช้ยังไงบ้าง
อันนี้มันเป็นหัวเชื้อน้ำนะเราจะไปขยายในการทำปุ๋ย
อืม
หรือทำพวกจุลินทรีย์ก้อน หรือเอาไปขยายในพวกปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยไปเติมไปราดในพวกมูลสัตว์หรืออะไรนี่ก็เราก็จะได้เป็นปุ๋ยหมัก
อืม
อย่างสมบูรณ์แบบนะ
ครับผม
แล้วค่อยนำไปใช้กับพืชอีกทีหนึ่ง
นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับใครสนใจสามารถขอรับในส่วนของสารเร่งซุปเปอร์พอดอแบบนี้ได้นะครับที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านคุณผู้ชมครับมีกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียวครับหรือโทรไปสายด่วนได้ครับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณพี่ถาวรมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ในครั้งต่อไปครับเรามีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับอะไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ